สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับวันนี้พี่ mark zuckerberg ของเราก็ได้ปล่อยแอปพลิเคชันตัวใหม่ชื่อว่า Threads Threads อ่านออกเสียงอ่านอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่า ไม่รู้ทุกคนบอกหน่อยนะ อ่านว่า Threads หรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกคนอ่ะไปดูกัน สำหรับตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นคู่ปรับกับ Twitter นะครับ ออกมาเนี่ยหน้าตาคล้ายคลึงกันมาก ๆ เลยนะทุกคน ทีนี้อยากใช้งาน Threads ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเอ่อปากกาแป๊บหนึ่งนะทุกคนอ่ะอยากใช้งาน Threads ให้พิมพ์ตัวนี้นะทุกคน T H R E A D S นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Instagram หรือจะพิมพ์ Instagram แล้วก็ตามด้วย Threads ก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ว่าต้องมีเขา Instagram นะ เพราะว่าผมลองกดแค่ Threads อย่างเดียวอ่ะมันจะเจอแอปอื่น ๆ ที่อาจจะทำให้คนหลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของพี่มาร์กก็ได้นะครับ เออ เพราะฉะนั้นต้องเป็นเอ่อโลโก้นี้นะ สังเกตโลโก้ แล้วก็ดูข้างล่างว่าเป็น Instagram สีเขียวแบบนี้ด้วยนะครับทุกคน จากนั้นพอลงเสร็จเรียบร้อยเข้ามาหน้าแรกครับผม เราก็จะเจอตัวโลโก้ของ Threads นะครับ สีเนี่ยจะคล้ายๆกับ Instagram แล้วก็ข้างล่างเขียนว่า From Meta นะทุกคนจากพี่ mark zuckerberg นั่นเองนะครับ จากนั้นพอเข้าสู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ เขาก็จะถามเราว่าจะเข้าสู่บัญชี Instagram หรือเปล่านะครับ อ่า เราก็ลองเข้าสู่บัญชี Instagram ของเราได้เลยนะทุกคนกดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเขาให้เราตกแต่งโปรไฟล์นะครับ ซึ่งมันก็เป็นโปรไฟล์ที่ดึงมาจาก Instagram นั่นเอง อ่าอันนี้เราสามารถใส่คำอธิบายตรงเองแล้วก็เพิ่มลิงก์ได้ด้วยนะทุกคน สิ่งที่ผมทำนี่เลยใส่เลย NJ Story แล้วก็ใส่ลิงก์ลิงก์ YouTube NJ Story นะครับ Facebook กับ YouTube ไม่รู้ถูกกันหรือเปล่านะ อ่า หรือจะนำเข้าจาก Instagram ก็ได้ก็แล้วแต่เลยนะครับ โปรไฟล์ของเรา แล้วพอเราเข้ามาต่อนะครับเขาจะให้เราตั้งครับเป็นโปรไฟล์สาธารณะ หรือว่าโปรไฟล์ส่วนตัว ส่วนตัวก็คือเฉพาะผู้ติดตามที่คุณอนุมัติเท่านั้นถึงจะมองเห็นและแชร์และโต้ตอบกับเนื้อหาของคุณได้นะครับ แต่ถ้านี่ก็คือแบบว่า worldwide ใครๆก็เห็นได้นะ ผมก็ดำเนินการต่อแบบสาธารณะไปเลยนะทุกคน จากนั้นครับเขาก็จะให้เรานะครับเพิ่มนะครับอ่าแสดงบัญชีเดิมของคุณที่ติดตามบน Instagram หรือไม่นะครับเอ่อเราจะกดติดตามทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเป็นคนคนที่เราติดตามอยู่ก็ได้นะ ทีนี้เขาก็จะตอบว่าเอ่อไอ้ Threads เนี่ยมันคืออะไรนะครับ สนับสนุนโดย Instagram นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์ม Instagram เราจะใช้ข้อมูลจาก Threads และ Instagram ของคุณเพื่อปรับโฆษณาและประสบการณ์ใช้งานอื่นๆใน Threads และ Instagram ให้เหมาะกับแต่ละบุคคลนะครับ หมายความว่าอะไรคุณดูให้ดีอ่านให้ดีนะครับ เพื่อปรับโฆษณาและประสบการณ์การใช้งาน เขาเอาคำว่าโฆษณาขึ้นมาก่อน แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไว้ขายของนั่นเองทุกคน เออ นึกว่าจะไปสู้กับ Twitter ที่ไหนได้นี่ขายของไม่ได้ขายข่าวนะครับ แล้วก็เป็น Fediverse Fediverse แปลว่าอะไรนะทุกคน ยังงงๆอยู่ เวอร์ชั่นในอนาคตของ Threads จะใช้งานได้กับ Fediverse นะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายโซเชียลมีเดียรูปแบบใหม่ ซึ่งให้ผู้คนติดตามและโต้ตอบกันได้ในแพลตฟอร์มที่แตกต่างกัน เช่น Mastodon อ่าเอาละแต่ละอย่างมาไม่รู้จักอะไรสักอย่างนะครับ แสดงว่าอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรข้ามแพลตฟอร์ม ตอบกันข้ามแพลตฟอร์มเป็นไปได้ไหมเช่นจาก Twitter แล้วแล้วตอบเข้า Facebook แล้วแจ้งเตือนที่ Twitter แล้วสามารถจาก Facebook เข้า Twitter ไม่รู้ข้ามข้ามแพลตฟอร์มกันได้นะครับ ข้อมูลของคุณการใช้งาน Threads หมายความว่าคุณยินยอมข้อกำหนดของ Meta และข้อกำหนดเพิ่มเติมของ Threads รวมทั้งรับทราบว่าคุณได้อ่านนโยบายความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ทั้งที่อยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน ไม่ไม่มีปุ่มให้อ่านนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังมีปุ่มเรียนรู้เพิ่มเติมนะ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนอ่ะแล้วก็เอาไปเถอะข้อมูลเรายกให้นะครับ เริ่มใช้งานต่อได้เลย พอเข้ามาเสร็จเจอหน้าแรกนะครับ ลักษณะนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ เพื่อแบบว่ารีไปเรื่อยๆได้นะครับ แล้วทีนี้พอเข้ามาเราก็เจอกับทุกคนเข้ามาใช้กันนะครับผม ปรากฏว่านี่ห้าสิบแปดนาที ถูกใจไปแล้ว สองพัน กว่า โอ้โหทุกคนมีข้อความตอบกลับได้ด้วยนะครับ นี่สำนวนเกี่ยวกับเวลา สิบหก นาที ถูกใจ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ไม่เล่นกันเร็วจังเลย เหมือนเพิ่งเปิดตัวได้แค่วันกว่าๆเองเนี่ยทุกคน ตกใจมากๆเลยนะครับกับเทรดนะทุกคน อ่ะทีนี้ผมก็ลองเข้าไปดูในส่วนของโปรไฟล์เราบ้างว่าเราทำอะไรได้บ้าง ผมลองแก้ไขโปรไฟล์นะครับ แล้วก็พยายามนะ พยายามที่จะอัปโหลดรูปเข้าไปนะครับ ปรากฏว่าผิดพลาด ผิดพลาด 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 กดยังไงก็ไม่สำเร็จนะครับ ก็ต้องใช้เป็นรูปจาก Instagram แทนนะครับ ไม่สามารถอัปโหลดได้นะเวลานี้นะ ส่วนถ้าเรากดที่หัวใจมันก็จะเป็นเหมือนกับการแจ้งเตือน notification นะครับ มันจะบอกว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างอ่าอย่างนี้พี่รับสุดช่อง YouTube R อะไรนะ อาร์ พี ที นะครับ อาร์ พี ที ไปติดตามมันได้นะทุกคน อ่ะเนี่ยเขาก็จะมาขอติดตามแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็ลองโพสต์นะครับ ก็ลองแชร์ลิงก์ช่องนะครับ นี่โพสต์แรกของผมเลย สวัสดีทุกคนฝากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผม ใส่ลิงก์ YouTube ได้ครับทุกคน แล้วก็จะขึ้นเป็นรูปของช่อง YouTube ของเราด้วย เอ้ย อันนี้ดีว่ะ ชอบชอบเนี่ยโพสต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามีผู้ติดตามหนึ่งคนนะทุกคนนะนี่มีช่อง YouTube NJ Story นะครับ ถ้าเรากดปุ่มค้นหา เราก็สามารถที่จะค้นหาผู้คนได้ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับว่ามันสามารถค้นหาข่าวหรือว่าเทรดอื่นๆได้หรือเปล่าเออแต่อันนี้พอกดแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าค้นหาผู้คนแหละทุกคนเออเนี่ยแบบนี้นะครับ ทีนี้เราดูกันต่อนะครับไอ้ปุ่มสี่ปุ่มนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ปุ่มแรกหัวใจกดก็คือให้ใจนะครับ เหมือนกดถูกไลค์นะ กดถูกไลค์ถูกแชร์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นใจ ส่วนอันที่สองนะครับ อันนี้นะ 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 อันนี้เหมือนเป็นการตอบกลับข้อความนะครับ ตอบกลับอย่างนี้นี่ทุกคนแบบนี้เลย อ่า คล้ายๆกับเป็นคอมเมนต์อะไรแบบนั้น เป็นการตอบตอบของโพสต์ของเทรดเนี้ย อ่าเนี้ยเทรดสวัสดีใช่ป่ะ อ่า แล้วพอเรากดไอ้ตัวเนี้ย กดไอ้ตัวนี้นะ มันก็จะเป็นการตอบกลับนะครับส่วนถ้าเรากดไอ้เครื่องหมายนี้มันก็คือการ repost นะครับ repost หรืออ้างอิงเทรดก็ได้นะทุกคนอ้างอิงเทรดได้นะคล้ายๆกับเอ่อทวิตเลยนะทุกคน ส่วนเครื่องหมายนี้ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีขึ้นมาหน่อยนะ มันสามารถเพิ่มลงใน story ได้นะครับ เพิ่มโพสต์ไปยัง feed ของ Instagram ได้ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญมันสามารถทวิตได้ด้วยนะทุกคนทวิตได้ แล้วก็ยังมีคัดลอกลิงก์ให้นะครับ แล้วก็ยังมีแชร์ผ่านให้อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตาที่เพิ่งเข้าไปลองใช้งานกันดูนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาผมก็สงสัยว่ามันพิมพ์ข้อความได้กี่ข้อความ เราก็เลยลอง Copy บทความที่เราเขียนลงใน Facebook ลงไปวางนะครับ ปรากฏว่ามันเกินจ้านี่มันมีลบหนึ่งลบหนึ่งคือมันเกินแล้วมันจะไม่สามารถที่จะโพสต์ได้นะครับ ผมก็เลยลองเอาข้อความนี้ไปวางใน Word ดูนะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Word นะครับ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Word เนี่ยมันรวมไอ้ตรงนี้ด้วยทุกคน รวมตรงเนี้ย แบบนี้แบบนี้เคาะเว้นวรรคเนี่ยนับหนึ่งนะ นับสองนะ นับสามนะ แล้วผมจะมีไอ้เนี่ยหนึ่งสองสามแล้วตรงนี้ผมเคาะทีหนึ่งนะสี่เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถโพสต์ข้อความนะครับเอ่อได้ทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่ะอันนี้ test ให้ละหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจะเรียกเป็นเคาะดีไหมหรือว่าเรียกเป็นตัวดีเพราะเว้นวรรคอย่างเงี้ยเว้นวรรคแบบเนี้ยก็นับเป็นหนึ่งนะครับนับเป็นหนึ่งเออเพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้งที่เราพิมพ์หนึ่งร้อยยี่สิบแปดพิมพ์เออเรียกเป็นพิมพ์แล้วกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นเว้นวรรคเคาะกระโดดหรือว่าตัดหรือ enter หรืออะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพิมพ์นะครับ test ให้แล้ว แล้วก็สามารถที่จะโพสต์วิดีโอได้อันนี้เป็นวิดีโอนะผมลองเอาวิดีโอโพสต์เข้าไปนะครับทุกคนซึ่งความยาวของวิดีโอยังไม่ได้ลองว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าความยาวคลิปเนี่ยหนึ่งนาทีนะครับสามารถที่จะลงได้แล้วก็เล่นได้ด้วยนะทุกคนโอเคคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพจจาก Meta ของพี่ mark zuckerberg นะครับเอ่อก็เพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วนะครับหรือยังไม่ลองก็ลองเล่นดูกันได้นะครับแล้วก็พิมพ์บอกกันนิดนึงว่าเอ้ยไอ้เธรดเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับชีวิตเราอย่างไรอ่าอยากรู้นิดนึงอยากรู้นิดนึงคืออย่างเช่น Facebook เราก็เอาไว้เล่นติดตามข่าวใช่ไหมเอาไว้พิมพ์นู่นนี่นั่นระบายอารมณ์ต่างๆหรือ Twitter เอาไว้ติดตามข่าวสารอ่ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆก็คอยติดตามใน Twitter YouTube ก็ไปหาข้อมูลหาอะไร entertain ดูใช่ป่ะแล้วคิดว่าเทรดเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกับเราในอนาคตนอกจากเป็นที่เก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไร stat สถิติในการปรับปรุงโฆษณาของ Meta อย่างเดียวหรือเปล่าแล้วมันจะมีประโยชน์เราจะสร้างประโยชน์จากมันได้อย่างไรนะครับเพื่อนๆลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้นิดหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับลาไปก่อนนะบ๊ายบายอย่าลืมไปกดติดตามผมด้วยเด้อ